โอเคนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงก็จัดใหม่แป๊บ โอเค โอเคนะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่อารยธรรมสี่กำเนิดนะหรือ Rise of Kingdom หรือ อาร์ โอ เค นะ วันนี้เราจะมาหลักๆ เราจะมาตีอุปกรณ์ทองอีกหนึ่งชิ้นกันนะครับ นั่นก็คือ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นกางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่มีคุณสมบัติเยอะกว่า แต่เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เป็นกางเกงนะฮะ มีใช่ป่าวะผ้าคลุม อ๋อเป็นเสื้อแหละ ใช่ป่ะ ไม่ใช่เป็นกางเกงอ่าเป็นกางเกงนะครับ กางเกงตัวนี้จะมีอ่า buff ให้กับพลธนูเยอะกว่า แต่จะไม่เป็นเซตนะครับ แต่เนี้ยตัวเนี้ยเสื้อตัวนี้จะเป็นเซตนะครับก็คือใส่สองชิ้นบวกโจมตีเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเซตตัวอ่าตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้านะครับ เซตตัวที่ห้า เซตหนึ่งจะมีหกชิ้นนะครับหกชิ้น อันนี้จะเป็นเซตตัวที่ห้านะครับ เราจะตีเสื้อให้ S-Word เราใส่กันนะครับ หวังว่าจะติดคีขอให้ติดคีนะครับ นี่คือ แล้วก็วันนี้เราจะมาเข้า เค วี เค สอง กันแล้วด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ ไม่ใช่ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ กำลังจะเข้า เค วี เค สอง ในอีก สอง วันนะครับ ซึ่งแบบโอ้โหมาเร็วมากๆนะฮะ เวลาฟาร์มดูทองนี่ทองมีแค่ สี่สิบสาม เอ็ม นะครับ เวลาฟาร์มยังไม่มีนะฮะ ทำให้ต้องเรียกแบบว่าซูเปอร์แก๊งรีบอร์นนะฮะ อยู่ไหนวะ แก๊งรีบอร์นกรนี่อยู่ประมาณแถวนี้ นี่ นี่ฮะ แก๊งรีบอร์นกับไอรอนแมนมารวมตัวนะ รวมพลมาฟาร์มทองรัวๆนะฮะ นี่ก็ของน้องเอิร์ธมันไอรอนแมนรัวๆเพราะเราต้องใช้อ่าพลังใช้ซับในการโจมตี ยังไม่จับคู่ยังไม่รู้นะฮะว่าเจอเซิร์ฟไหน แต่อีกประมาณ สอง วันเราก็จะรู้แล้วว่าเจอเซิร์ฟไหนนะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดกุญแจทองด้วยแล้วกัน พลังในเซิร์ฟก็ประมาณนี้นะครับ คิวหลักอยู่ที่ แปดพัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน หกพัน หกพัน ห้าพัน สี่พัน สามพัน สองพัน สองพัน หนึ่งพัน ไล่ไปตามลำดับเนาะ เอ้า อันนี้มันขึ้นมาสองแล้วเหรอ เจ็ดห้าแล้วเหรอ มีคนใหม่มาเหรอ ช่างมัน อันนี้เป็นเซิร์ฟฝรั่งนะครับ คิงฝรั่งล้วนเลยนะครับ นโยบายก็โห อย่างโหดบอกให้ อ่ะ มาวันนี้เรามาตีเสื้อตัวนี้นะครับ เวลา สิบเก้าจุดสองศูนย์ น นะฮะ ติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เนาะ อย่าไปคิดมาก กดไปเลย ล้อม มันติดคือมันโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ที่จะติดแม่งไม่ติดเลย เรียบร้อยนะครับ อ่า โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์วะที่จะติดเอฟเฟกต์เนี่ย อื ต่อไปเราจะตีธนูนะครับ ธนูนี้ผมขาดอุปกรณ์อีกห้าชิ้นนะครับ ขาดอุปกรณ์ที่จะสร้างแปลนธนูอีกห้าชิ้น แต่ต้องขาดไม้อีกโอ้ประมาณหกประมาณห้าสิบสองนะครับ กับอีกสิบสองแล้วอีกสิบห้าเลยนะครับ เราจะผลิตแต่ไม้รัวๆนะครับ ส่วนไอ้พวกหนังเนี่ยกับหินเนี่ยทำกิจกรรมเรื่อยๆ แต่มันก็อาจจะได้มานะครับ แล้วค่อยมาตีทีหลัง เราตีโฟกัสเอาไม้ให้เต็มก่อนนะครับ ก็ประมาณนึง โอ้ปลดล็อก quest อันนี้นะครับปึ้งล้อมอุปกรณ์ความสามารถพิเศษหนึ่งชิ้น อุปกรณ์ความสามารถพิเศษหนึ่งชิ้น ตอนนี้ทองเลยเหลือยี่สิบสามล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาเปิด กุญแจทองยังไม่เปิดดีกว่านะครับ กุญแจเงินก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า เอาไงดี เปิดหีบ เปิดหีบนี้ด้วยเลย หีบ อ่า หีบเอโทเฟตนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ทู มีโอกาสที่จะได้หัวทองนะครับ รูปปั้นเอโทเฟตแล้วก็มีโอกาสที่ได้หัวทองได้กุญแจเงินด้วยนะครับ ผมเห็นบางคนเปิดแค่แบบ อ่า หัวสองหัวก็ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็สิบยี่สิบกล่องก็ได้แล้วนะครับ ไป เอ้า ได้กับเขาสักที แต่ตั้ง สี่ร้อยห้าสิบ กล่องนะครับ รอบที่แล้วมีรอบหนึ่งนะคลิปก่อนผมเปิดไปพันกล่องนะครับ ไปดูกันเองนะว่าพันกล่องผมได้อะไรบ้าง ได้หัวเอเทเฟตมาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ได้หัวทองมาหนึ่งหัว หัวม่วงสิบแปดหัวนะครับ กุญแจเงินสามร้อยยี่สิบห้าดอกนะครับ ประมาณนี้ ปึ้ง เดี๋ยวเรากุญแจทองครบร้อยดอกก่อนเลยแล้วค่อยเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ มีสมุดฟาร์มเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำริชาร์ดนะครับ ตอนนี้แผนก็ทำริชาร์ดรายวันอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำริชาร์ด เพราะว่าใน เค วี เค อ่า สองอีกรอบเนี่ย มันจะล็อกผู้บัญชาการบางตัวนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย อาร์ทิมิเซียอย่างเงี้ยล็อกร้อยสามสิบ สามร้อยวันถึงจะเปิดใช้ ไซรัป แรมซีส ทีโอดอร่า อะไรเงี้ย ทำให้ผู้บัญชาการที่จะเดิน field ผมเนี่ย มีค่อนข้างน้อยนะครับ คู่แรกก็น่าจะเป็นธนูเกาเอลซิส เอ็ดเวิร์ด กับโทมิลินะครับ แล้วก็เป็นเอลเทเฟตกับ
Are only half as handsome as a military uniform.
เอลเทเฟตกับอะไรดีวะ โจนนะ เอลเทเฟตโจนอาจจะใช้แบบนี้นะครับ เอลเทเฟตโจน โยชิ โจโฉ เดี๋ยวอาจจะทำให้โยชิเต็มนะครับ แล้วก็มาแตวกับริชาร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะหัวทองลงริชาร์ดนะครับ หัวทองลงริชาร์ด ริชาร์ดก็ได้ประมาณนี้ สาม สาม สอง สาม นะครับ ก็ป่านี้เกิดจากการเติมกล่องรายวันนะครับ เท่านั้นล้วนๆเลย ไม่ได้ยัดหัวทอง ไม่ได้ทำกิจ ไม่ได้หมุนวงล้อริชาร์ดอะไรเลยนะ เติมกล่องรายวันก็ได้ สาม สาม สอง สาม นะครับ เรื่อยๆนะครับ บางวันก็สองหัว ห้าหัว หนึ่งหัว สามหัว อะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอมันเปิดล็อกก่อน เดี๋ยวจะทำตัวเก็บหัวทองไว้ทำตัวนี้ตัวต่อไปต่อจากริชาร์ดนะครับ ส่วนมาเตลเนี่ยผมคาดหวังว่า น่าจะ อ่าพรสวรรค์อ่าทักษะ น่าจะเปิดกุญแจทองก็น่าจะได้อีกหนึ่ง skill แล้วเรายัดหัวทองแค่แปดสิบนะครับ เพื่อจะ รอเข้าสงครามก่อนแล้วผมก็ค่อยยัดให้มันเต็มนะครับ จะได้เป็นริชาร์ดมาแตลเดินฟิลใน เค วี เค สอง ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะยังโหดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เอ็ม จี ปิดการย้ายแล้วมั้ง เอ็ม จี เป็นซาลาดินนะครับ แล้วก็ลิเปื่อยนะซาลาดิน แล้วก็ ปกติคานวงล้อเพิ่งผ่านไปได้ ห้า สี่ สาม สอง นะครับ skill คานของผม ก็ประมาณนี้นะครับใน เค วี เค สอง เดี๋ยวเราค่อยๆฟาร์มกันไปก่อนเก็บซับเก็บอะไร อะไรนะให้ดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ยังไม่ได้ซื้อ ของอาทิตย์เนี้ย เพราะผมกลัว ว่าจะมีกิจใช้เพชรนะครับ กิจ Modern Gem รู้สึกมันไม่มานานแล้ว รู้สึก เหมือนมันจะมาแต่มันก็กำลังไม่มา เดี๋ยวรอรอใกล้ๆ รอวันอาทิตย์อะแล้วค่อยซื้อนะครับ เพราะถ้าเกิดมันมาวันอาทิตย์ก็ซื้อ ผมจะซื้อกล่องนี้นะครับ แล้วก็จะซื้ออันนี้ด้วยนะครับ นี่ ซื้ออุปกรณ์อันนี้สิบห้าอัน แล้วก็ซื้อนี่อีกสิบห้าอันนะ เพราะว่ามันใกล้ มันใกล้จะเข้า เค วี เค แล้วนะครับ มันมาเร็วมากเลย ไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ อะไรเงี้ย มันอีกอีกสองวันก็จะแบบจับคู่เสร็จ อันนี้มันการจับคู่กำลังจับคู่อยู่นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถอพยพเข้าได้แล้วนะ พอวันที่หกเนี่ย พอวันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นช่วงจับจับคู่นะครับสิ้นสุดแล้ว อีเวนต์คืนก่อนสงครามครูเสดจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว น่าจะเป็นการตีเถื่อนนะครับ ตีเถื่อนเดี๋ยวผมจะอาจจะมีการไลฟ์ช่วงตีเถื่อนนะ เพราะผมจะเอาตัวรองมาตี เพราะตัวรองน้ำยาค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะรอตัวรองตีแล้วก็เอา sup มาส่งให้ตัวหลัก เพราะมันได้ ได้ sup ได้อะไรจากการตีเถื่อนพวกนั้นด้วยนะครับ เราจะมีการไลฟ์เป็นช่วงๆนะว่าน่าจะตีทั้งวันเลยนะครับ ตีเถื่อนอีกสองวันเหรอ ผมลางานพอดีห้าหกเจ็ด แปดได้น่าจะได้วันหนึ่งนะครับในการไลฟ์หรือการตีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พลังในเซิร์ฟก็ เฉยๆนะครับ เฉยๆ เอ้ย คนนี้เพิ่งมาเหรอ อ๋อ มันเปลี่ยนกรอบ หรือมันเพิ่งมา มันมันปิดแล้วนี่ น่าจะมาวันนั้นแหละ อ๋อ ที่บอกว่าโหด โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ อำนาจการสังหาร อ้าวไม่โหลด ไม่โหลด ช่างมันนะ ดูไม่ได้ ช่างมันนะฮะ อยากรู้มาดูเองนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป เอ้ย ลืมติดติดเสื้อแม่ เดี๋ยวเราไปรอดูใน เค วี เค กันเลย เยอะเยอะหวังว่า ดาบผมไอ้ธนูของธนูผมเนี่ยจะได้นะครับ มีเวลาประมาณสาม สาม สาม อ่า สาม เค วี เค นะครับ เอ้ย สามอาทิตย์นะครับ กว่าจะได้ลบกันนะ ผมดูทรงแล้วนะ มันขาดอีกห้าชิ้นนะ หวังว่า กล่องสุ่มคงจะไม่ใจร้ายนะครับ ห้าชิ้นก็ยี่สิบเอ็ดชิ้น ถ้ายี่สิบเอ็ดเฉลี่ยกันโห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปด โห มัน ถ้ามันไม่ดวงไม่ดีเลย แม่งจะแบบไม่ได้เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ธนูนะครับ แปนเราก็จะไปทำ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ธนูชิ้นส่วนธนูนะครับ อันเนี้ย หัวเนี้ย ได้จากกิจกรรมเยอะมากเลยนะ ตีในบุปผาทำอันนู้นอันนี้แม่งให้เลือก โหแม่ง ผมเลือกเซตเดิมนะ อุปกรณ์ธนูผมจะเลือกเป็นเซตเดิมนะครับ ให้มันได้อีกรอบนึงอะ เพราะว่ามันไม่ติดคีย์ไง ผมจะต้องการใส่หนึ่งตัวให้มันติดคีย์ทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คงจะแบบนานอีกหลายปีมากๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ย กว่าจะเก็บแผ่นกว่าจะเก็บอะไรเนี่ยแม่งนานมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอแผ่นอันนี้ ถ้าเกิดแผ่นนี้ไม่ได้เราก็จะมาตีดาบ ตีมีดสั้นอันนี้นะครับ มีดสั้นนี้ไว้ลดเลือดชีวิตนะครับ เลือดลดพลังชีวิตของศัตรูนะครับ สูงสุดสะสะสมสูงสุดสามครั้งนะ ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งเป็นตัวที่ใช้ skill เนี่ย skill จะสาดจะเข้าเลือดนะครับ skill สาดจะเข้าเลือด ยิ่งเลือดน้อยๆเนี่ย โอ้โห เจ็บ เดี๋ยวบอกใคร no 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 โอเค สำหรับวันนี้ผม ReBornX ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น